สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ จริงหรือมั่ว สื่อแฉแมนยูปิดดีลโอซิเมนเซ็นล่วงหน้าแล้ว โดยข่าวนี้ครับโอซิเมนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียถูกนาโปลีส่งให้กาลาตาซารายยืมไปใช้งานในซีซั่นนี้หลังเจ้าตัวประกาศไม่ขอเล่นให้กับสโมสรในเซเรียอาอีกต่อไป เพื่อหวังย้ายสังกัดแต่สุดท้ายไม่อาจหาสโมสรใหม่อย่างเป็นทางการได้ภายใต้สัญญายืมตัวดังกล่าวนะครับ ESPN เผยว่ากาลาตาซารายเนี่ยไม่มีออปชั่นซื้อตัวนักเตะอย่างถาวรเนื่องจากหัวหอกวัย 26 ปี สนใจย้ายไปหากินในพรีเมียร์ลีกมากกว่า รวมทั้งยูเวนตุสคู่ปรับร่วมลีกของนาโปลีหลังย้ายมาวาดลวดลายในลีกเตริกโอซิเมนนะครับยังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเขาพังประตูให้กาลาตาซารายไปแล้ว 29 เม็ดในทุกรายการจากการลงสนาม 34 นัด หลังถูกคาดหมายว่าจะมีทีมยักษ์ใหญ่ทุ่มเงินดึงตัวไปล่าตาข่ายในซีซั่นหน้า โดยมีแมนยูไนเต็ดเป็นอีกทีมที่ถูกลือกับเขาอย่างต่อเนื่อง ด้านทีมท็อปเผยว่าผีแดงซึ่งมีปัญหาการสอยตาข่ายฝ่ายตรงข้ามอาจขึ้นป้ายขายทั้งรัสมุสฮอยลุนโจโฉเซอร์ซี่เพื่อระดมเงินมาคว้าเป้าหมายรายใหม่ เนื่องจากทั้งสองไม่ใช่ดาวยิงระดับท็อป และมีแผนดึงโอซิเมนที่ถูกนาโปลีตั้งค่าฉีกสัญญา 63 ล้านปอนด์มาสวมชุดเรดเดวิลครับกระทั่งล่าสุดครับเมื่อ 19 เมษายนนะครับมีนักข่าวรายงานว่าปีศาจแดงบรรลุข้อตกลงกับโอซิเมนเป็นผลสำเร็จแล้วก่อนเปิดตลาดหน้าร้อนครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์หากรับชมคลิปนี้แล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ